มาในใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะ
ก็ ตะไบนะครับตะไบไล่เก็บนะครับ จาก5 มิลมาเหลือ 2.5 ครับ ก็น่าจะได้แล้ว ผมจะวัดให้ดูนะฮะ ประมาณนี้ฮะ 2.5 2.5 นะครับได้แล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มา แต่งเพิ่มอีกนิดนึงช่วงบนนะครับ ช่วงบนนะครับช่วงจั่ว นะครับก็แต่ง เหมือนกันเหมือนเดิมนะช่วงนี้เราต้องทำเป็นจั่วอยู่แล้ว เราก็นิ้วโป้งกดไว้อย่างนี้เราก็จับผ่าลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็แทงขึ้นไป แทงขึ้นไปให้มันจบกันนะครับ ด้านบนนะครับนะ ไล่แต่งไป แต่อย่าให้บางมากนะครับเดี๋ยวจะมีความแข็งแรงกับห่วงพระนะครับ นะครับ ให้มันแทงขึ้นไป นะฮะ แทงขึ้นไป slope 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 แทงขึ้นไป slope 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 นะครับ แทงขึ้นไปแล้วก็ slope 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 ให้เขาบางลงนะครับขอบข้างๆนะฮะ บิดพระขึ้นบิดพระหูพระหูบัวขึ้นเอียงมาอย่างเงี้ย นะฮะแล้วนี้ก็เหมือนกันเอียงขึ้นอย่างนี้แล้วก็ slope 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 นะฮะ มันจะมันจบกันตรงนี้เอง slope ไปเรื่อยๆ slope ไปเรื่อยๆจะเห็นว่าอะคริลิกตรงนี้ยังไม่โดนนะครับตรงนี้นะฮะที่จะต้องเป็น ที่เราต้องเจาะรูห่วงตรงนี้ นะครับ slope slope ไป นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนกันครับ แทงจั่วออกไป แล้วก็ slope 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 ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเอียงพระขึ้น slope slope ครับ นะครับให้ด้านข้างมันบาง นะฮะ อย่างเงี้ยทำช้าๆอย่างเงี้ย นี่เหมือนกันทำช้าๆ จะเห็นว่าตรงนี้บางลงแล้วเนี่ย นะครับ แล้วก็ slope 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 ตรงกลางให้มันบางลงนิดนึง นะครับ นะ เห็นปะมันจะเป็นจุดที่อะคริลิกที่ไม่โดน นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เอาท้องปิงนะครับ ท้องปิงมาแต่งช่วงนี้นะฮะช่วงโค้งนี้ นะครับ นะฮะ หงายขึ้นมาแล้วก็เซาะเลาะ หงายขึ้นไปแล้วเลาะเลาะเลาะนะครับ นี่เหมือนกันครับหงายไปแล้วก็เลาะ นะครับ อาจจะไม่เหมือนเขาแต่เราทำให้เหมือนให้สวย นะครับมันก็ออกมาเหมือนกัน นะครับ เนี่ย ช่วงนี้เราก็เก็บด้วยช่วงท้องปิงด้านนี้ แค่นี้พอครับ เพื่อให้ได้กับพอดีกับด้าน จั่วตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะแต่งไปปุ๊บมันจะมาวิ่งมาหากันเอง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ครับ ผมจับพระเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้วางที่พื้นนะครับ พลิกไปพลิกมาทั้งสองฝั่งนะครับแล้วดูให้มันเท่ากัน จำปีนะครับ ช่วงบนนะฮะ มันต้องใหญ่อยู่แล้วช่วงล่างเนี่ยประมาณ 2.5 เพื่อจะให้เห็นว่ามันมี ความสวยงาม นะครับแล้วก็เอาเนี่ยวัดดูนี่3 มิลนะครับช่วงนี้3 มิล3 ถึง 4 มิล 4 มิลก็ได้ ช่วงเว้าตรงนี้มันต้องเหลือน้อยหน่อย3 มิล ก็โอเคละ3 มิลไม่เท่ากันแล้วครับช่วงนี้ 2.5 2.5 ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็มีเทคนิคตัวหนึ่ง ที่ มันจะมีเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับทำอย่างนี้ฮะ เอาสามเหลี่ยม ลบช่วงนี้นะครับไม่ต้องแรงครับ เอาให้ขุยๆของรอยตะไบออก นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับพลิกกลับด้านมานะครับ เนี่ย มันก็จะเนียนขึ้นนะครับเนี่ย มันจะเท่ากันแล้วจะเห็นว่ามันเท่ากันเลย นะครับ แล้วก็ ไล่จวยสักนิดนึง นะครับก็ต้องฝั่ง ให้มันตรงกับ center ตรงเนี้ย ช่วงนี้ครับ นี่ครับ ช่วง ซุ้มหน้าเนี่ยให้มันตรงกับ center ตรงนี้แล้วมันจะตรง ยังไงก็ตรง เพราะว่า อันนี้เราเล็งแล้วมันตรงจากด้านในมาแล้วครอบให้ตรงกับจั่วพระแล้วเนี่ยฮะ เราก็ ทำให้มันตรง นี่ ยังไงก็ตรงครับเมื่อเราแทงจั่วขึ้นไป ไม่มีรูเบี้ยวหรอกครับนะครับ เนี่ย แทงขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม นะครับ เนี่ยเป็นจั่วแล้ว ตรงนี้ยังเหลือเยอะไปนิดนึงเนี่ยช่วงนี้เราจะมองว่านี่เหลือเยอะไปหน่อยแล้วก็ slope ผมไม่ได้เปลี่ยน ตะไบนะฮะที่จริงมันต้องใช้ท้องจริง อันนี้ก็ใช้ได้นะฮะ สามเหลี่ยมก็ใช้ได้เนี่ยฮะ ช่วงนี้มันก็จะ ได้จั่วแล้ว นะครับ นะครับ อันนี้ผมจะใช้กระดาษทรายสีส้มนะกระดาษฟองน้ำสีส้มเนี่ย เก็บ รายละเอียดไปรอบนึงก่อน เพื่อจะให้ดูความแตกต่างว่าซ้ายขวาเท่ากันไหม นะครับ ช่วงนี้ที่ว่าไม่ละเอียดอ่ะ ไม่เนียนอ่ะเพราะว่าเราต้องเก็บตะไบอย่างเงี้ย สามเหลี่ยมมาเก็บอย่างเงี้ย นะฮะมันจะออก แล้วก็เนียนด้วยสวยด้วย นะครับ ใช้กระดาษทรายลูบไปก่อน นะครับเนี่ย แล้วก็มาเล็งดูว่าเอ้ย มีความตรงกันยังนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ มุมนี้เท่ากันไหมเท่ากันไหม ช่วงนี้เท่ากันไหม ช่วงหัวบัวเป็นไงบ้างเบี้ยวไหม นี่นะครับ พอมาถึงจุดนี้นะฮะ ผมจะกลับมาใช้เพจอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ฮะ จะเห็นเลยว่า จากที่ center ตรงนี้ ว่ามันพอดีหรือยังส่วนไหนที่มันยัง มากส่วนไหนที่มันยังน้อยนะครับ เราก็ เอาปากกานะครับปากกาวาดอีกสักรอบหนึ่ง วาดไปเลยเพราะเรายังไม่เก่งเนี่ย นี่ครับ ปากกาวาดอีกสักรอบหนึ่ง เนี่ยนะครับเห็นแล้ว นะครับ เนี่ยจะเห็นส่วน ที่มัน อย่างเงี้ยเหลือเยอะกว่าเนี่ยเราก็ต้องตะไบทิ้งเอาไว้ นะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ เมื่อเราได้จั่วแล้ว เราได้ center ตรงนี้แล้ว เราจะต้องเจาะรูใช่ไหม เราก็เอาปากกา mark ไว้ก่อนตรงนี้ กึ่งกลางของหัวบัวเนี่ย หรือเลยตรงนี้ไปหน่อยนึงตรงประมาณสักมิลหรือ มิลนึงก็ได้ นะครับเลยจั่วตรงนี้ไม่มิลนึง ครับ ก็ ต่อไปนะครับผมก็ทำการเจาะห่วงนะครับ ใช้เหล็กแหลมนะครับ จิ้มให้เป็นรอยนะครับ ตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะครับ เลยหูปุเลยจั่วมาหน่อยนะครับ จากที่ผม เอาเพจ มาทาบนะครับ แล้วใช้ปากกาวาด ก็จะเห็น ส่วนที่ยังไม่สวยที่เกินออกมาที่ไม่ตรงนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ผมคิดขึ้นมาเองว่า เราควรเอาเพจมาทาบดูอีกสักรอบหนึ่ง เพจมาทาบดูอีกสักรอบหนึ่งเราก็จะได้พอดีนะครับ แล้วเราก็ทำการตะไบที่ทิ้งออกนะครับ อันนี้ที่ผมเจาะไว้แล้วทำการมาร์กไว้แล้วเราจะใช้ สว่าน 2.5 มิลนะครับ เจาะให้เป็นรูหูห่วงนะครับ ก็ เจาะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาแต่งอีกสักหนึ่งครั้ง ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เนี่ยนะครับ จากที่ ต้องการแต่งใหม่ให้มันเข้ารูปทรงนะครับ นี่ครับส่วนนี้ยังเยอะกว่าส่วนนี้เราก็ ใช้ท้องปิงนะครับ slope จกเข้าไปอย่างนี้ฮะแล้วไล่ขึ้นมา จกเข้าไปไล่ขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ ครับในส่วนนี้ แล้วก็ นิ้วชี้กดไว้แล้วมือนิ้วกลางนะครับ เอาท้องปิงส่วนที่มันเว้าเป็น นูนนะฮะ ตะไบลงไป นะครับตัวที่ เลยปากกามานะฮะ แล้วก็แต่งให้มันเว้าไป จะได้พอดีทั้งสองข้าง นะครับ ตรงนี้ก็โค้ง นี่ครับ ทั้งสองด้าน ดูเห็นไหมครับ นะครับ ตรงนี้ก็ยังเหลืออีกนิดนึงครับช่วงปลายแหลม เหมือนเดิมครับทำมือเหมือนเดิม นะครับ ครับหลังจากนั้นปุ๊บเราได้ที่ คือความแม่นยำของหูบัวเนี่ยเท่ากันแล้ว จะเห็นว่าเท่ากันแล้วนะครับ เนี่ย เท่ากันแล้ว เราก็มาแต่ง slope อีกสักหนึ่งครั้ง เหมือนเดิมเราวิธีการจับพระเราก็เหมือนเดิม อันนี้โป้กดไว้นิ้วชี้ตามนี้นะฮะ ลักษณะนี้ แล้วก็ slope ไป ให้มันบางช่วงข้างนะครับ นี่ฮะ ช่วงนี้เราก็ แทงแล้วเราปัดออกไปปัดออกไป slope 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 นี่ครับเดี๋ยวมันจะมาจบที่ปลาย พอดี นะครับแล้วตรงกลางเราก็ slope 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 นะครับนี่ฮะปัดขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ slope slope ฝั่งนี้ก็เอียงพระนิดนึง ปัดเข้ามา slope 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 นะครับตรงกลางก็ปัดธรรมดาไม่ต้องแรงมากปัดให้ผิวปากกาผม ก็ slope slope ไปนะครับ เนี่ย เริ่มสวยแล้ว ผมก็หาวิธีต้องนานจะทำยังไงให้หูบัวมัน ได้รูปได้ร่างเนาะซ้ายก็ไม่เท่ากันขวาก็ไม่เท่ากัน เนี่ยผมก็เอามาทาบดูเนี่ย ก็จะเห็นแล้ว แล้วก็ตะไบเอา ทีนี้เราก็ดูเก็บ รายละเอียด ด้านข้าง ที่มันยื่นออกมา เราทำไปเรื่อยๆเราจะมองออกเองนะครับ อันนี้ก็ slope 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 จับ ตะไบให้มั่นนะฮะ วอลช่วงนี้สักหน่อยนึง ครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการ ขัดกระดาษทรายนะครับ ก็ใช้กระดาษทราย หยาบ สีส้มนะครับ ซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เลี่ยมพระนะครับ45 บาท นะครับ ช่วงคอช่วงอะไรนะครับขัดได้นะครับ แล้วก็จะขัดเบอร์ หยาบก่อน นะครับแล้วก็ตามด้วย เบอร์ สีเหลืองนะครับก็หยาบ ละเอียดลงมานิดนึงนะครับ ขัดช่วงซอกช่วงคอช่วงเว้านะครับ แล้วก็ ขออีกเบอร์แล้วกันนะครับ สี เขียวนะครับ ละเอียดมากนะครับอันนี้ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้กระดาษ ทรายเบอร์พันนะครับ เบอร์พันนะฮะ มันต้องมีความละเอียดมาก ขัดซอก หูห่วงนะครับ นะครับช่วงนี้นะฮะเราก็ต้องจับเหมือนเดิมนะครับจับพระให้มั่นเหมือนเดิม ช่วงซอกมุมช่วงนี้ครับใช้ อะคริลิกนะครับ1 มิล มาทาบไว้นะครับ ทำลักษณะนี้นะฮะ มุมที่ยังไม่โดน กระดาษทรายที่ยังไม่หมดนะครับรีด แล้วก็ จับพระนิ้วโป้งจับตรงนี้ไว้แล้วก็ ลูบช่วงโค้งนะครับช่วงนี้ มันจะช่วยขัดตามซอกที่มันขัดออกยากๆนะครับ มันจะไม่เงา มันจะมีคราบขาวอยู่เวลาเราทำเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย กระดาษทรายเบอร์พันเนี่ยฮะ ลูบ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 ไปครับ นี่เราจะทำอย่างนี้ก็ได้ นะฮะ แต่สิ่งสำคัญนะช่วงคอนะฮะถ้าเราใช้ พลาสติกเนี่ยอะคริลิกเนี่ย1 มิลเนี่ย ช่วยมันก็จะทำให้เข้าตามซอกได้ดีขึ้นนะครับ นะครับ ช่วงหูบัวก็สไลด์สไลด์ไป นะครับ ครับช่วงคอเหมือนกันครับช่วงคอใช้ตรงนี้ ใช้ช่วงนี้ขัดเข้าไปครับ ก็จะเงาขึ้นแล้ว เงาแน่นอนครับ ใสแน่นอน นะฮะ ช่วยตัวนี้สักนิดนึงฮะ ตะไบ ท้องตะไบที่เราใช้งานอยู่นะครับพัน ม้วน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 นะฮะแล้วก็ มาเก็บรายละเอียดสักนิดหนึ่งช่วย ให้เงามากขึ้นนะให้ละเอียดมากขึ้น ถูด้านข้างนะครับ ช่วงที่เว้าที่เราเข้าไม่ได้ กระดาษทรายที่เข้าไม่ได้นะครับ ช่วงโค้ง กระดาษทรายขัดนะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ น่าจะเรียบเนียนแล้ว ใช้ นะครับ น้ำยา ประสานอะคริลิกนะครับ ใส่พู่กัน ลูบๆไปนะ ใส่พู่กันลูบๆครับจะเห็นว่าเงาขึ้นมาทันทีเลย ใสขึ้นมาทันทีเลย นะครับ ก็อย่าไปทาจนเยิ้มหลดไปที่หน้าพระนะครับ พยายาม เนี่ยจุ่มมาปุ๊บแล้วก็รีดออกนิดนึงแล้วก็อย่าให้มันเยิ้มมันจะได้ไม่ไปหน้าพระ กระจกหน้านะครับ ใสไหมครับ เนี่ยก็รอปัดเงานะครับ อันนี้ก็รอปัดเงา อันนี้ ใช้แอลกอฮอล์ล้างออกก็ได้แต่ผมไม่ใช้ละเพราะว่า ยังไง ก็โดนปัดผ้าปัดออกอยู่ดี นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหลังจากปัดเงาเสร็จแล้วผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับ ก็ อันนี้นะครับ ตัวนี้ไปปัดเงามาแล้วนะครับแล้วก็เสร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมที่จะ ส่ง ลูกค้าได้แล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็มันเป็นรายได้หลังเลิกงานนะครับ หรือก่อนทำงานก็ดีนะครับเพราะว่า บางทีมันก็ช่วยในชีวิตประจำวันเราได้ เลี่ยมพระมีรายได้เสริม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ คนที่อยากเลี่ยมพระนะครับ ก็อาจจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่ก็ ทำให้เรามีรายได้ขึ้นมา ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ อาจจะรออีกหลายวันกว่าจะเลี่ยมได้มันก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ก็อีกองค์นะครับก็พร้อมส่งวันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นงานฉีดสี งานต่อแกน นะครับแล้วก็ฉีดสีม่วงเข้าไป ก็ฝากสวัสดีครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียง